นี่มึงดูกูดูเป็นผู้ชายต้องอกผายไหล่พึง หน้าตึงตาโตตูดบีบลูกมะนาวแตกโป๊ะ
เออ นั่น แหม
วายเข่งปัดเลยน้องเว้ย
การเดินเฮ้ยเอามาดู
ยังไง
เดี๋ยวไปถูกเขาไม่ได้หรอกโควิดช่วงนี้มันแรง
โอ้กลัว
ฉีดมาจากนั่นเลยลูกพี่
มึงนี่ขาเชียบ่อย
ตายกลัวโอ้ยเข้าตา
แล้ว เข้าปากจริงๆด้วย
เฮ้ยคนคุก
เขาปิดยังไงเออ
มึงก็เอาปิดคืนนี่หากินแม่ง
กูไม่รู้ปิดเวบ้านกูไม่เคยมี
แสบตาปัดเลยคนคุกดิ
ล่างกินเส้นวาสนาหายหมดเลย
จะบุญมีขนตานะมึงเอ้ย
โอ้ยกูเกลียดไอ้หาฟันนี่เธอ
ปัตตาคาเชื่อมีจักโอ่งแดงหนึ่งกูไม่พอหรอกเลย
เออ
เดี๋ยวเด้อการเดินการเหินเดินต้องมีจังหวะ
นั่นดิเอาลองเดินดู
ยังไง
สายตามึงต้องเหลไปถึงเขา
ถึงใครอ่ะ
ใช่
ถึงคนที่มึงชอบน่ะ
อ๋อคนนู่น
เออ
เป็นไรอ่ะ เป็นไร
แล้วเดินน่ะดูกู
เหล่ไงนะพี่เหล่ไง
เออ ลองเลดู
อย่างเงี้ย
มันเหลเกินเลยแล้วนะ
นี่มันไม่ใช่เหล่นะที่มึงทำเขาเรียกว่าจ้องแล้วนั่นน่ะ
เหล
เออ
แล้วดูเดินเด้อดูเดินให้มีจังหวะ
ยังไงเอา
เออโอ้ย
โอ้เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยสูงไปสูงไป
เออ
เธอมีของดีปี
เออ
ที่ฉันลืมไม่ลงปี ยังรักยังหลงปี พะวงหนักหนาปี ยามหลับยามนอน
โอ้โห เฮ้ย
แค่นี้พังงะไปสามเลย
เอาแล้วทีนี้
มึงดูกูดิเฮ้ยเป็นไงผู้หญิงไม่กล้าเข้าหากู
ฮะ
เอ้ย
ใช่ใช่พี่พ่อเราต้องกลัวติดโควิด
เอาแล้วเฮ้ยมึงอยากกระตุกเดี๋ยวกูเวทนาแท้ๆ
เอาพอยชิบหายเดี๋ยวหมด
โอ้มีการอดออมเนาะ
ทำยังไงวะกูไม่กล้าทำอะกูอายอะสิ
ฮะ
อายจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว
เออมึงต้องเดินตามเขา
มึงจะอายทำไมเอ้า
ก็นั่นดิ
กูเป็นพระเอกด้วยมันเสียภาพพจน์มันเสีย picture
แล้วโอ้โหแล้วกลางคืนเขาเล่นกันกลางวันกูเห็นมึงลำอยู่ย่าโมมึงเห็นอาย
เออใช่ เอา ก็รับจอบรับจอบ
ไอเวรนั้นกูเมา
นี่
โอ้โห
เออ
แล้วคิดดูเมาแม่งไม่ไปทำอะไรปองพลเมาทีไรเข็นถังขยะอ้อมย่าโม
ทำไม โอ้อ้อมเลยนะนี่
ทะลึ่ง แล้วมึงอ่ะก็เห็นกูทำไมมึงไม่ห้ามล่ะ
เออไม่ห้าม
ห้ามหาอะไรกูก็เมารับอยู่ในถังขยะ
โอ้มึงซ้ำนี่กูว่าตาหมาเว้ยเฮ้ย
กูนี่เด็ก หมาหาอะไรนะ
โอ้ย ที่ไม่ให้เมายังไงมันลุกล่างขาเชื่อตั้งแต่
ไอ้มืด
ฮะ
ตี 3นี่
ไอ้มืด กูบอกตรงๆนะมึงอ่ะ
เออ
ที่หลังอ่ะกูจะไม่ไปตลาดด่านขุนทดแล้ว
เอาทำไมเรา
ทำไม
กูพาหลานกูไปเหาติดมึง
เอา
คนคุกนี่
มึงก็ได้เนาะ
มึง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งกูไม่กล้าทำอ่ะ
เธอมีของดีเนี่ยมันควงปี้เลย
ทำไงนะ
เออ
เธอมีของดีปี้ที่ฉันลืมไม่ลงปี้
นั่น
นี่เอาจักนิดนึง
มัน
เออเอาจากนิดดูเอา
ลองทำท่า
เดี๋ยวไอ้
นั่นดิ
เดี๋ยวลอง
บิ๊กอยู่เฉยคาเชือกก่อน
โอ้โห
โอ้โหไอ้บ้า
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวผู้หญิงไม่ติด ไป
เอานิดนึงเด้อ
ลองไงนะนิดเดียวนะ เธอมีของดี
โอ้
ที่ฉันลืมไม่ลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังรักยังหลง
สองเวรแล้วทีนี้
พะวงหนัก
โอ้ย
มันไม่กล้ามันอายจริงๆอ่ะทำได้แค่นี้อ่ะ
ตายแล้ว
ไอ้ชิบหายไม่กล้าป่านนี้เขาท้องแล้ว
เออ
เออ
โอ้โหนี่ขนาดไม่กล้า
ทำได้แค่นี้จริงๆ
แหมปักเลยอ่ะขออีกรอบได้ไหมอ่ะมึงขาดตอนหนึ่ง
ขาดตอนไหนวะ
เออ
ไอ้ตอนนอนนะ
โว้ย
มันไม่นอนอ่ะ
มันต้องนอนเหรอ
นั่นดิ
เออต้องนอนก่อนเอาอีกจักทีนึง
พวก
เออ
ไม่นอน
เอานิดเดียวพอ
กูทำไม่เก่งนะ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เธอมีของดี
จ้า
นั่น
ไม่ลง
ไอ้ลงปี้ยังรักยังหลงปี้ไอ้พะวงหนักหนาปี้
เออ
ยำหลับยำน
ตาย
โอ้
เฮ้ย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 
อน
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
แผ่นดินไหว8
นี่
นี่
ลิตร
โอ้จะ
นี่เอวกูไม่ได้ใช้ง่ายๆนะมึงเอากูมาใช้เอวเปลืองมาก
เออ นั่นดิ
เออ
มึงนี่สุดยอดมากเลย
แม่ มึงทำแรงไปเถอะเป็นกูเป็นสาวๆนี่กูหอบพนวมหนีเลย
เออถ้าเล่นจากนี่ขอเก็บตังค์คนละ10 บาทก่อนเด้อ
ทำไม
ทำไม
ค่าซ่อมเวทีกูนี่นะ
แม้กระดาษเป็นรูเลย
นี่เดี๋ยวมึงดูตัวสำคัญพี่ธง
ฮะ
แกเดินให้มันดูหน่อย
เอาแล้ว
ทำกูนี่
ไหวไหมเนี่ยพ่อใหญ่
ฮะพี่เอาพีเตอร์ปิดหัวก่อนไหมอย่าล่วงมดนะ
ฮะ
กูถามจริงทำไมหัวมึงถึงล้าน
ฮะ
ทำไมหัวมึงถึงล้าน
อัดจีเราจริงๆเด้อ
เออละเออ
บ้านฉันน่ะได้บัตรประชาราษฎร์3 ใบ
เออเออ
เออจริง
ที่นี่จ้ากีไปกดอะไรแกเอ้ย มีผงชูรส มีรสดี ตำสมแต่ละทีใส่ทีละครึ่งหอใหญ่แก
ไม่รู้จะซื้ออะไรเหรอ
ครับ ขับรถกูยังไม่กล้าเปิดกระจกเลยมึง
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
วายเสยมาอยู่ข้างหลังมึด
ปิวมดเลย
มึงเดินให้เขารู้เลยว่ามึงเดินแค่ไหน
เออ เดินแค่ไหนใช่ไหม
เออวางไม้เดี๋ยวกูร้อง
อ้าว
เออเดี๋ยวกูทำให้ดู
เออ
เธอมีของดีปีที่ฉันลืม
เออ พี่เอาเฮ้ยเป็นไรวะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
ผิดจังหวะหรือเปล่า
เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงลองจูนให้มันดูเว้ย
ไอ้ชิบหายในหน้าหนุ่มแต่ร่างกายเถ่า
สงสัยว่าเทียนบอด
เซนซี่วาบยืดว่ะ
เดี๋ยวดูไอ้มืดกูเนี่ย
เอาแบบผมนี่
เออไอ้มือทำดู
เออ
เออ
เอาแบบสไตล์ผมเลยนะ
ใช่
ผมไม่เคยเหมือนใครอยู่แล้ว
เออ
ใช่
เพราะผมเป็นตัวของผมเอง
นั่นดี
สุดยอดมากเป็นตัวของตัวเองเลยเป็นอยู่อย่างนี้
เออเอามึงลองเด้อพี่เด้อ
เออ
กูให้เกียรติมึงลองนะ
มึงจะเคารพกูไหมวะ
ก็นั่นดิ
อันนี้แหละกูให้มึงลองพี่
เอามึงก็มึงปะไรพี่ก็พี่ปะไร
เออนั่นแหละกูให้มึงลอง เอาเถอะ
เออ
เธอมีของดี ที่ฉันลืมไม่ลงพี่
โอ้
ยังรักยังโลกปี พะวงหนักหนาพี่ ยามหลับยามนอนโอ้ย
โอ้ฮะ
วันนี้มึงจะถึงเขาไม่มืด
ก็นั่นดิ
เอาเรื่องของกูจ้ะเก